สวัสดีจ้าพี่น้อง มาย่างไก่จ้าพี่น้องจ้ากับข้าวแลงเฮามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ย่างไก่กับหมูนะคะไก่สิสุกแล้วล่ะ พอดีเปิดโต๊ะคลิปอยู่ก็เลยบ่ได้อัดวิดีโอ ไก่ก็ทันได้สุก หมู ย่างหมูให้คุณยาย ถ่ากันเด้อย่างข้าวจี่แล้วเมื่อกี้ย่างข้าวจี่แล้วจ้ะเนาะบ่ได้อัดวิดีโอเลย ข้าวจี่ใหม่ นะ ข้าวจี่ใหม่นะคะก็เลยบ่ได้อัดวิดีโอ ข้าแต่ไปเฮ็ด หมูอยู่บัดนี้ ฮ้อนคักโทรศัพท์ใกล้บ่ได้นะคะโทรศัพท์ใกล้ไม่ได้นะคะอยู่ไกลๆแล้ว ไกลเอาพี่น้องโทรศัพท์สิระเบิดฮ้อนคักใกล้เตาบ่ได้เด้ อืม อากาศก็บ่ค่อยหนาวแล้วยามกลางคืนเนาะ อั่น ตอนนี้ตอนนี้ยังบ่หนาวปานใดเดะบ่มีลมบ่มีหยังเนาะจ้ะ หนาวตอนดึกดึกนะคะตอนดึกดึกนะคะจะหนาวนะคะ โอ้ยโทรศัพท์ใกล้บ่ได้ร้อนหลาย ย่างควันอ่า ขโมงเลย จะไปคุณยายก่อน ยายกินข้าวจี่ถ่าอยู่หมูทันสุกอยู่ สุกแล้วบ่นี่ สุกเลยบ่เบะ อื้อ ทันสุกคักเอาสุกคักๆเด้ หมูย่างไก่ค่ะ ย่างไก่ ย่างไก่นะคะ <laughs> เดี๋ยวไป ไฟมันแห้ง ใกล้จะสุกแล้วล่ะอีกจัก อันไก่บ่ทันสุกง่ายดอกย่างไฟอ่อนๆนะคะ ควันเต็มหัวแล้วตอนนี้ ข้าวจี่ย่างกินกับข้าวจี่นะคะ ยายอย่าฟ้าวนอนลงไปล่ะ กินหมูย่างซะก่อน <laughs> ยายนอนถ่าแล้วพี่น้อง สุกแล้ว เนี่ย ควันขโมงเลยเนี่ยว้ายไปไก่บ่ได้เลย แม่เห็นอยู่บ่พี่น้อง ไก่บ่ได้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโทรศัพท์ฮ้อนเลยตอนนี้ เบิ่งเตาไฟโลด <laughs> เตาไฟ อย่างแบบนี้เลยพี่น้อง นี่นะคะ อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ชีวิตนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันนะคะหรือว่าการดำรงชีวิตนะจ๊ะเนาะอยู่กับความเป็นจริงกินหยังก็แล้วนะคะ ชีวิตบ้านๆบ้านนอกเข้านะคะมีหยังก็เฮ็ดกินไปนะคะเนาะ บ่ต้องเลิศหรูดอกนะคะ บ่ได้เข้าร้านอาหารจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยนะคะ อยู่บ้านอยู่บ้านเรานะ อยากกินไก่ย่างก็ย่างกินนะคะ ไปก่อนละหนังมันบัดนี้ ไปไสบ่ได้ดอกนะคะ ไปไสไม่ได้นะคะ
ตอนนี้มองของ นางอะไร
เออ
เกิดมันรอ
อยู่บ้านบ่ๆแบะๆไปนะคะ
มาสั่ง
อยู่กับแม่กับลูกไปนะคะเนาะ
ก็ของมัน
ใช้ชีวิตไปนะคะ อยู่จั่งใดก็ได้ให้มีความสุขนะคะเนาะ หมูสุกแล้วหมูสุกแล้ว ยายหมูสุกแล้วเด้อยาย ที่ได้กินง่าย <laughs> ไก่ก็คือชิ้นใหญ่แถบุ คือซาหั่น หั่นละเด้ดิหั่นหั่นหั่น
รอถึงว่าแน่เลย
อ้ายซื้อใหญ่ละเนาะ อยากกินใหญ่ๆเลือดหลายๆ
รอถึงว่า
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หอมเหลืองล่ะ ย่างไฟอ่อนควัน นะ โอ้ยเว้าถึงลมหนาวลมพัดมาพอดีเลย วิถีบ้านๆนะคะ ชีวิตบ้านนอกเฮาอ่า บางเทื่อเฮาได้มาอยู่ได้มาสัมผัสแล้วนะคะ ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วเฮาก็ บ่อยากไปไสนะคะบ่อยากไปไสแล้วนะคะ อยากอยู่บ้านเฮาคือเก่านะคะเนาะ บ่ดิ้นรนออกไปไสนะคะ อยู่บ้านเราดีที่สุดนะคะ คันมีเหตุจำเป็นต้องไปก็ไปนะคะ จำเป็นต้องไปนะคะ ไปนั่นแหละ ว้าจวดจวดพี่น้องจวด เสียงจวดจวดอยู่บัดนี้ สุกล่ะ จวดขนาด เอ๊ะมากินสุกๆเด้ มากินสุกๆ
เขาหัวลง แค่นั้น ใส่ได้
โอ้ยควัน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 
เขา
เอามากินคุณยายหมูน่ะเอาหมูไปให้คุณยายมัน ย่างข้ามประเทศไปแล้ว กล้องหมุนว่าพี่น้องเมื่อกี้นี่ โอ้ย เกือบไม่ได้กินไก่ ขาใหญ่ๆนี่ แต่ไม่ยาก เกือบมันพลิกมืบลงขี้เถ้าพี่น้อง พลิกมืบมืบลงขี้เถ้าก็บ่กินหามันล่ะ ไปบ้ากินโลด อยากไปอยากมากก็เลยสิปีนบาปลงเนาะ มาเด้อมากินไก่ย่างพี่น้องจ๋ากับข้าวบ่มีหยังเลิศหรูดอกนะคะ แบบนี้ล่ะบ้านๆเฮานะคะ ถ้าเบื่อก็กิน อ่า อาหารแบบ กับข้าวแบบซื้อก็มีเนาะจ้ะแต่นานๆเข้าไป ในเมืองก็สิซื้อกับข้าวมากินนะคะ แต่บ่ได้ไปไสส่วนมากจะซื้อมาไว้เฮ็ดกินอยู่เรือนนะคะ มีหยังก็กินไปนะคะ ปัดไก่เข้าไปบางที่เข้าไปสามสี่มื้อเข้าไปเทื่อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งไปเทื่อหนึ่งจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยมีเวลานะคะ ว้าว ว้าวจวดจวดเลยพี่น้องสิใบก้อนสุกแล้วบ่จักนี่ก็ได้ ไฟเริ่มแห้งแล้วล่ะ อือ พริกอีกแล้ว <laughs> พริกดูดู เออเป็นไรบาดนี่จวดบ่ ไปเคลียร์ถ่านออกก่อนเด้อ ถ่านแห้งโพดบ่ได้เด้ ไป ไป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  เอื้อเอื้อเอื้อ เว็บลก เท่าซะเนาะ ย่างจนสุกหมดแล้ว ลักเบิ่งรับกันอยู่ดีล่ะเอ้า ไหวแล้วล่ะ ไหวแล้วล่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้วใกล้จะได้กินละขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เขามารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจน้องเอเด้อจ้านะคะ ขอให้คลิปมีแต่คนคลิปปังๆเด้อ นะคะ ขอให้สุขสมหวังนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะให้แข็งแรงนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ มีความสุขกับชีวิตเนาะจ้ะเนาะนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบสำหรับเด้อฝากติดตามเป็นกำลังใจ ฝาก subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย จวด จวดอยู่ดีละ <laughs>
อยู่ตรงนี้